ถ้าประชาชนไม่มีที่พึ่ง ไม่มีผู้ใดเอาใจใส่ พอพึ่งทางราชการไม่ได้ ก็ต้องหันไปพึ่งผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพล จึงเป็นหน้าที่ของทางราชการที่จะปฏิบัติงานเพื่อให้การบริการของราชการได้เข้าถึงประชาชน โดยทั่วถึงและทำด้วยความสุจริต พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยกับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกิจกรรมของโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนครับในวันนี้ครับแม็กกี้พาคุณผู้ชมนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศอีกหนึ่งกิจกรรมครับบริเวณพุทธสมาคมสว่างผลหนองมนและบริเวณตลาดหนองมนรอบๆข้างนะครับซึ่งในวันนี้ครับเรามีการเดินรณรงค์นะครับกับโครงการที่ชื่อว่าแสนสุขรวมพลังหยุดยั้งไข้เลือดออกครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เป็นวาระสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องที่และท้องถิ่นที่จะต้องมีการให้ความรู้แล้วก็รณรงค์นะครับเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออกกิจกรรมในวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60% เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100%นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
รายการสวัสดีบางแสน
ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับโครงการแสนสุขรวมพลังหยุดยั้งโรคไข้เลือดออกในวันนี้นะครับในโครงการนั้นจะมีการนะครับปฏิบัติในเรื่องของกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับท่านนายกตุ้ยนะครับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับโครงการนี้ครับมีวัตถุประสงค์นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรครับท่านนายกครับ
ครับก็เนื่องจากสถิตินะครับการระบาดของไข้เลือดออกของประเทศไทยเนี่ยยังมีอัตราที่สูงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางจังหวัดนะครับนโยบายจากส่วนกลางจากกระทรวงสาธารณสุขและสิ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางเทศบาลเราก็รับนโยบายต่อมาอีกทีหนึ่งในการที่จะรณรงค์นะครับเพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลตื่นตัว เพื่อที่จะลดอัตราการระบาดของโรคไข้เลือดออกเนี่ย
อืม
ลงนะครับ ซึ่งเราก็ทำต่อเนื่องทุกปี แต่ว่าการระบาดของโรคไข้เลือดออกนี่ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตประจำปีเนี่ยก็ยังมีอยู่
อืม
ถึงแม้ว่าในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเนี่ยไม่มีผู้ที่ป่วยถึงขนาดเสียชีวิตนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ยังพบผู้ป่วยที่มีอัตราเสี่ยง
ครับ
แล้วก็เคยมีป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็ต้องมีการป้องกันเนื่องจากว่าเขตเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังจะเข้าฤดูฝนแล้วนะครับ เราก็เกรงว่าน้ำที่เกิดจากการท่วมขังเนี่ยแล้วก็การรู้เท่าไม่ถึงการของประชาชนเนี่ยอาจจะมีความรู้ที่ยังไม่ถูกต้อง เราก็เลยมารณรงค์เพื่อจะเป็นการป้องกัน แล้วก็มีการแจกทรายอะเบตซึ่งเป็นทรายที่จะทำให้เกิดลูกน้ำยุงลาย แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในการที่เราจะลดการพ่นยุงนะครับ การพ่นฆ่ายุงโดยใช้สารเคมีเนี่ยเราถือว่าเป็นสิ่งที่ล้าสมัยแล้ว แล้วก็ทำให้เกิดสารโลหะหนักด้วย
ครับ
ซึ่งประชาชนยังไม่เข้าใจ ยังมีการโทรมาขอเทศบาลอย่างต่อเนื่องในการพ่นยุงนะครับ ซึ่งเราก็ยังไปพ่นให้ แต่ว่าเราก็พยายามจะลดปริมาณลง
ครับ
เนื่องจากว่าระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นการไม่ปลอดภัยกับร่างกาย และที่สำคัญหยุดวงจรยุงได้แค่เพียง 3 วันเท่านั้นเองนะครับ เราก็เลยจะมีการรณรงค์มีการแจกปลาหางนกยูงนะครับสำหรับพื้นที่ที่บางคนอาจจะมีเลี้ยง มีปลูกบัวหรือปลูกพืชน้ำทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราก็จะอาศัยว่าแจกปลาเพื่อให้กินลูกน้ำยุงลาย แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีการแจกแผ่นพับ
ครับ
ว่าการถ้าพบอาการแบบนี้จะเป็นไข้เลือดออกจะได้ระวังไว้จะได้พาลูกหลานหรือว่าผู้ที่อาจจะป่วยเนี่ยนะครับ พาไปรักษาให้ทันท่วงทีครับ
ครับผมคราวนี้กิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับตามชื่อโครงการแสนสุขรวมพลังหยุดยั้งไข้เลือดออกนะครับมีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ครับก็อย่าตามที่เห็นนะครับ เราก็จะระดมพลก็คือจะมีหลายภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนสุขเหมือง แล้วก็โรงเรียนในเขตเทศบาลทั้งหมดนะครับ
ครับผม
รวมถึงมหาวิทยาลัยบูรพาด้วยก็คณะแพทยศาสตร์ก็เข้ามาร่วมกับเราในการช่วยกันเดินรณรงค์นะครับ แล้วก็ชุมชนในเขตเทศบาลรวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราถือว่าเรารวมตัวกันทั้งหมดเลย เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือกันได้เนี่ยเป็นการทำให้ประชาชนได้ตื่นตัวนะครับ มีการแห่รอบตลาดหนองมนนะครับ
ครับผม
เพื่อมีการทำข่าวและประชาสัมพันธ์ต่อไป เพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยรับข่าวสารให้มากที่สุดนะครับ
ครับผมและหลังจากนี้นะครับจะมีโครงการอื่นๆอีกไหมครับที่เป็นโครงการเกี่ยวกับการรณรงค์แล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกครับ
ก็คงจะทำต่อเนื่องนะครับ เพราะโครงการนี้เราก็ถ้าสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาในวันนี้ก็สามารถไปขอข้อมูลแล้วก็ขอทรายอะเบตได้ที่เทศบาล ที่สำคัญเรามีเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุข เราก็จะมีการอบรมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะใช้ตรงกลุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์ ก็คือจะมีการแต่ละชุมชนจะมีการประชุม แล้วก็เข้าไปแจก ทรายหรือว่าสิ่งที่จะเป็นต่างๆประชุมชนของแต่ละคนด้วยนะครับเพียงแต่วันนี้เป็นวันที่เราอยากจะทำให้เป็นข่าว แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ตื่นตัวให้รับทราบว่ามันถึงฤดูกาลฤดูฝนแล้วที่ทุกคนจะต้องตื่นตัวครับ
ครับผมเอาละครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขได้นะครับพูดกับประชาชนนะครับเตือนนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกครับ
ครับก็จริงๆไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่ติดต่อกันง่ายนะครับ เนื่องจากแค่ยุงกัดเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าบางคนโชคร้ายโดนตัว พิษของยุงลายเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะครับ ทุกคนบอกว่าอุ๊ยก็อยู่ในชุมชนนี้ไม่น่าจะมีเกิดอาการอย่างนี้ได้ แต่จริงๆแล้วสถิติยังเกิดขึ้นอยู่ทุกปี เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังไว้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นแล้วโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตด้วย โดยเฉพาะเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานและคนในชุมชนของพวกเราครับ
ครับผมและนี่ก็คือนะครับข้อคิดนะครับแล้วก็แนวปฏิบัติดีๆเกี่ยวกับการย้ำนะครับแล้วก็นะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการห่างไกลนะครับกับโรคไข้เลือดออกนะครับภาพกิจกรรมในวันนี้ที่เรามาเก็บภาพบรรยากาศกันจะมีอย่างไรบ้างสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกด้วยที่วันนี้มาพูดคุยกับเราครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับหน่วยงานนะครับที่อยู่ในเทศบาลเมืองแสนสุขที่เรียกว่าเป็นหน้าที่โดยตรงเลยนะครับที่จะร่วมกับทางเทศบาลเมืองแสนสุขในการที่จะรณรงค์เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกในวันนี้นั่นก็คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ข้างๆแม็กกี้แล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผอ.รัตนาชูกินครับผมในวันนี้มีการเดินรณรงค์กันก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเรามีการเดินรณรงค์นะครับส่วนไหนบ้างตรงไหนบ้างนะครับของเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
อ๋อทั่วทั้งเขตค่ะเราจัดทุกปีค่ะในเรื่องของการรณรงค์จริงๆแล้วตลาดเราก็จะจัดทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่าวันเนี้ยเรามาสร้างกระแสให้ประชาชนรู้สึกตื่นตัว
ครับผม
นะคะในเขตเทศบาลทั้ง3เขตเลือกตั้งก็คือเขต1เขต2เขต3เราก็รณรงค์อย่างนี้ทั่วทั้งเขตเทศบาลเลยค่ะ
ครับผมอย่างเช่นในวันนี้ที่เรามาเก็บภาพบรรยากาศกันก็บริเวณตลาดหนองมน
ค่ะซึ่งเป็นเขต2
นะครับ เขต2ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เรียกว่าเป็นสถานที่ชุมชนใหญ่
ใช่
นะครับเรื่องของปัญหายุงลายเนี่ยมีอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรมในวันนี้แล้วนะครับมีพี่น้องประชาชนที่อยากจะขอคำปรึกษาหรือว่าอยากจะขอรับทรายอเบตแนวทางในการป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนี่สามารถไปติดต่อได้ที่ไหนครับ
ได้ทุกกับอสมค่ะถ้าใกล้ชิดที่สุดก็คืออสมในชุมชนนะคะซึ่งเขาก็จะมีอาวุธคู่กายอยู่แล้วค่ะทรายอเบตเขาก็จะมีติดตัวนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าที่ชุมชนเราติดต่ออสมไม่ได้ก็ไปที่เทศบาลได้ค่ะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมชั้น2เทศบาลเมืองแสนสุข
ครับผมคราวนี้อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะถามนั่นคือในเรื่องของการพ่นหมอกควัน
ค่ะ
ว่าปัจจุบันนี้เทศบาลเมืองแสนสุขยังให้บริการตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ยังให้ค่ะแต่เราพ่นเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะเพราะว่าการพ่นยุงเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็แทนที่ยุงตายเสร็จแล้วสารตกค้างก็ยังอยู่ไปเกาะตามผนังบ้านเรือนเนี่ยเราบริโภคของเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็เป็นการสะสมเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะการพ่นยุงเนี่ยเราจะพ่นเฉพาะช่วงที่มีการระบาดของตัวแก่ยุงลายก็คือตัวยุงลายออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ยแหละเราก็ไปพ่นให้มันตาย แต่ว่าการพ่นยุงเนี่ยพ่นไปครั้งหนึ่งเนี่ยในช่วงเวลาวันสองวันเนี่ยน้ำยาฆ่ายุงเนี่ยมันก็ประสิทธิภาพมันไม่มีแล้วแต่ไอ้ที่มันเกาะตามบ้านเรือนเนี่ยเรา จับต้องแตะสัมผัสแล้วเราก็บริโภคเข้าไปก็เป็นอันตรายกับคน ดังนั้นการพ่นยุงเนี่ยเราไม่เน้น เราเน้นเฉพาะในช่วงของการเกิดโรคถ้าได้รับการแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีคนป่วย เราก็จะไปพ่นยุงทันทีเพื่อเป็นการทำลายตัวแก่ แต่การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย
นะครับอย่างเช่นในวันนี้ที่เรามาร่วมรณรงค์กันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็เกิดขึ้นจากแหล่งที่มีน้ำขัง
ใช่
นะครับบริเวณที่อยู่อาศัยบ้านเรือนของเรานะครับด้วยการที่อาจจะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับปล่อยปลาหางนกยูงนะครับหรือว่าหยอดทรายอาเบตไป
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กเล็กๆก็ต้องนอนในที่ที่ไม่ให้ยุงกัดนะคะ
หลัง
มีมุ้งลวดก็ต้องนอนในที่ที่มีมุ้งลวดถ้าไม่มีก็ต้องกางมุ้งให้เด็ก โดยเฉพาะในเวลากลางวันสำคัญมากยุงลายจะออกหากินเวลากลางวัน
ครับผมคราวนี้ครับ นอกจากในวันนี้แล้วนะครับที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับนะจะมีโครงการอื่นอีกไหมครับเกี่ยวกับการรณรงค์แล้วก็ป้องกันโรคไข้เลือดออกครับ
อ๋อมีตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็ให้อสมเนี่ยแต่ละชุมชนเนี่ยช่วยกันกระจายออกไปพื้นที่ให้มันครอบคลุมทั้งเขตเทศบาลเรามีตลอดทั้งปีอยู่แล้วค่ะ
ครับผมก็ต้องติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นโครงการอะไรแล้วก็ในรูปแบบไหนอย่างเช่นในวันนี้ก็ในรูปแบบของการเดินขบวนรณรงค์พร้อมกับการแจกทรายอาเบตแจกปลาหางนกยูงนะครับในวันนี้สุดท้ายนี้อยากจะให้ผอ.นะครับได้ฝากเตือนนะครับกับพี่น้องประชาชนเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเกี่ยวกับโรคนี้ครับ
ค่ะถ้าหากว่าเราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านประชาชนทุกหลังคาเรือนนะคะเราจะกำจัดมันให้หมดไปจากเทศบาลเมืองแสนสุขของเราลูกหลานเราจะปลอดภัยได้อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกหลังคาเรือนค่ะเทศบาลอย่างเดียวหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวไม่มีกำลังพอที่จะออกไปทำได้นะคะถ้าหากว่าทุกหลังคาเรือนไม่ช่วยกันไม่ร่วมมือกันค่ะ
ครับผม ครับผมก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านแล้วก็คนในครอบครัวของท่านนะครับกับโรคไข้เลือดออกง่ายๆครับคือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับผอ.รัตนาชูกิจขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยนะครับกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณตลาดหนองมนกันหน่อยนะครับว่าในเรื่องของปัญหาโรคไข้เลือดออกที่มีพาหะนำโรคนะครับตัวฉกาจของเรานั่นก็คือยุงลายนะครับมีจำนวนเยอะหรือเปล่านะครับในบริเวณนี้ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ
ครับผมคุณลุงชื่ออะไรครับ
สงวนครับ
คุณลุงสงวน
ครับ
นะครับคุณลุงครับในวันนี้เขามีการจัดโครงการแสนสุขรวมพลังหยุดยั้งไข้เลือดออกแน่นอนนะครับโรคไข้เลือดออกคุณลุงรู้จัก
ครับครับ
นะครับเป็นโรคที่มีพาหะนำโรคนะครับตัวหลักเลยก็คือยุงลาย
ครับ
คราวนี้ผมอยากจะถามคุณลุงนะครับว่ายุงลายนะครับหรือยุงเนี่ยนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆที่อยู่อาศัยของลุงเนี่ยนะครับนะมีเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับเย็นๆมีเยอะจริง
โอ้นะครับมีเยอะนะครับคราวนี้คุณลุงมีการแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรครับ
ตอนนี้ก็ พูดถึงวันนอนใช่ไหมครับ
ครับผม
คือยากันยุงนะครับ
จุดยากันยุงเอาก็คือถ้าเกิดช่วงเย็นยุงเยอะก็จุดยากันยุงเอาอันนี้เคยสังเกตไหมครับว่าบริเวณบ้านของเราที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยมันมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเช่นมันมีน้ำขังมีกระถางมีล้อยางหรือว่ามีภาชนะอะไรที่มีน้ำขังแล้วมันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายมีไหมครับบริเวณนี้
จะมีมั้งครับ
มีครับ
ครับครับ
มีใช่ไหมครับ
กระถางต้นไม้อะไรอย่างงี้ครับ
อย่างเช่นในวันนี้เทศบาลเมืองแสนสุขมีการเดินรณรงค์กันนะครับวิธีการป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับก็คือการเอาทรายอาเบตมาแจก
ครับ
คุณลุงได้รับใช่ไหมครับวันนี้
ครับได้
นะครับผมอย่าลืมนะครับที่จะเอาไปใส่
ครับ
นะครับโรคนี้นะครับเคยพบนะครับคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของเราหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเป็นโรคไข้เลือดออกไหมครับคุณลุง
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันป้องกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้คิดอย่างไรบ้างครับกับโครงการแบบนี้ของเทศบาลเมืองแสนสุขครับที่มาเดินรณรงค์ป้องกันเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก
ดีมากเลยครับ
ครับผม
อย่างงี้ดีมากครับ
ครับผมก็จะทำให้ประชาชนได้ความรู้
ครับ
นะครับแล้วก็รู้จักในเรื่องของการป้องกัน
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราเอาซาเบตไปกำจัด
ครับครับ
นะครับแหล่งที่มีน้ำขังกัน
ครับ
นะครับตอนเย็นๆจะได้ไม่มียุง
ครับ
นะครับโอเคครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำ
รายการสวัสดีบางแสน
สารความมั่นคง
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง 90 ตันต่อวัน และมากกว่า 60% เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือภาพบรรยากาศของโครงการแสนสุขรวมพลังหยุดยั้งไข้เลือดออกที่เทศบาลเมืองแสนสุขจัดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนครับให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รู้แล้วก็รู้จักในเรื่องของการป้องกันรณรงค์โรคไข้เลือดออกอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วครับกับรายการสวัสดีบางแสนของเราในวันนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำครับสามารถแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้เลยนะครับช่องทางนะครับก็คือทาง SMS ครับพิมพ์ TB เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ 1300 ครับ หรือว่าจะแจ้งโดยตรงนะครับไปที่เทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้ครับ กดไปที่ 1132 สายด่วนเทศบาลเมืองแสนสุข รวมถึงนะครับทางด้านหลังหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวครับ สามารถที่จะกรอกข้อความที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำแล้วก็ส่งไปที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้เลยครับ รวมถึงโซเชียลต่างๆของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ อย่างเช่น Facebook นะครับ www.facebook.com/saensukcity รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.saensukcity.go.th ครับ อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วครับกับรายการสวัสดีบางแสนของเรา ติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าเราจะมีกิจกรรมมีโครงการอะไรดีๆของเทศบาลเมืองแสนสุข เก็บมาฝากคุณผู้ชมอีก วันนี้ผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล